เอ้ยเจ๊ไอวากินได้ได้ไหม ได้สิ
สั่งได้ที่ไหน TikTok Shop นะครับ at ledestin bkk ledestin bkk นะครับ หรือว่าสั่งได้ทาง ไลน์ at ledestin official official นะครับ ledestin official เข้าไปพิมพ์ ledestin ได้เลย ไลน์ at นะครับ ledestin official โอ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 
เจ็บนะนะลูกเอ้ย ลงมาลงมาอัญญา
เอ๊ะ
โอ้ยยุงกัดขาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย ตอนทำกิฟต์คัดคัดไข่เลือกหน้าตา <laughs> ดีน่ารักด้วยไหมคะ มันเลือกได้เหรอ <laughs> มันเลือกไม่ได้นะกูจะไม่ให้ไม่ให้เกียรติแบบว่าพ่อแม่เขาเลย <laughs> ว่าแบบเขาหน้าตาดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าตอนทำกิฟต์อะเลือกไข่ที่แบบหน้าตาดีด้วยหรือเปล่า มันดูได้ด้วยนะ <laughs> แซวใช่ไหม
เขาเลือกให้สมบูรณ์
เออพอแค่เลือกได้ว่าแบบ
อุ้ย
โครโมโซมถูกต้อง อ่า ออกมาแล้วจะไม่เพี้ยน แต่ซนหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เอาสิลูก พ่อพ่อเจ็บเลยนะเห็นไหมแดงแล้วนะ
ใช่ พ่อพ่อปักลิงก์ไว้ได้ไหมคะ กล้องดูซูมๆไหมคะ เออ มือถือมันแบบมันแย่นะ เดี๋ยวพ่อจะปักลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะพ่อหา หาก่อน
ไปบาร์ไหมคะ
ไอพี่ปุ๊กถือก่อน เดี๋ยวบินไปปักลิงก์ให้เขาก่อน
มาอ้วนกินเลอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะอ้วง อุ้ยอุ้ยไม่ต้องไม่ต้องไป อยู่ในนี้ก่อนอยู่ในนี้ก่อนเร็ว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 
นี่นี่พ่อพ่อมาแล้วหลบไปหลบไปหลบไปแอบลูก ไปแอบพ่อพ่อมาแล้วไปแอบเร็ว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 
เร็วเร็วไปแอบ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 
อิ่มยังคะมาให้นะโบไหม ยาอิ่มยังคะ
ตุนน้ำพริกแล้วพอรักน้องพีขอบคุณนะคะ ตุนได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่อยู่ยาวน้ำพริกจะอยู่ยาวนะ
อายามากินน้ำก่อนลูกอ่ะ มานี่ก่อนสิคะอัญญา
อ๋อแอร์ล่ะลูก สาวแต่งตัวน่ารักค่ะ
อัญญาลีน
ได้เสื้อแล้วเสื้อหมามีสวยค่ะใช่เลยผ้าดี
อัญญาลีนมานี่ก่อนเลยอัญญาลีนใครชื่ออัญญาลีนคะ
ผ้าดีมาก
อัญญา
ใครแบบว่า F ไม่ได้คือพลาด ระวังลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออก เดี๋ยวมองพี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมา
ไปแอบแล้วไปแอบแอบตรงนี้อัญญา
น้ำพริกสั่งได้ทางไหนคะ สั่งได้ทาง TikTok Shop ด้วยนะคะ
แอบ
search ว่า
แอบ
TikTok นี่มันคือเลเดสตินปะ
ใช่เดินไปกับบีเค
แล้วก็ at sign เลเดสติน bkk นะคะ
มานี่สิอัญญาค่ะ ไหนแล้วมันจะ
วันนี้ป้าปูกสวย
โอ้ย
สวยตรงไหนเนี่ย
มาชมเสื้อก่อน
ป้าปุ๊กโดนพ่อพ่อต่อยปากด้วยดูดิปาก
แล้วแล้ว แล้วแล้ว กินน้ำไหม
ตอนนี้ปากป้าปุ๊กแบบว่า ปากเบิร์นมาก ไม่มีนะพ่อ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 ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ ป้าปุ๊กซุ่มซ่ามแหละ
เอาเช็ดเสื้อก่อน
ตื่นมาแล้วก็แบบหยิบหยิบมือถือ แล้วมือถือร่วงใส่ปาก
เอาเช็ดเสื้อก่อนเลย
มีคนโทรมาแล้วแบบรีบไง อ่านี่ไง ทีพีปักแล้ว พินคอมเมนต์อ่านี่อ่ะ